สวัสดีค่ะ วันนี้ครบ 5 กิโลแล้ว 5 กิโลที่ 3 ของปีนี้ ตอนนี้มันเป็นช่วงหลังจากที่วิ่งครบ เหงื่อกำลังไหล เป็นอะไรที่ฟินสุดๆ นี่คือเปียกหมดเลยนะคะ เปียกหมดเลย ตรงนี้คือไม่เปียก สีเข้มๆนี่คือเปียก อันนี้คือเหงื่อ จุดเป็นทางคือเปียกหมดเลย เสื้อข้างหลังก็เปียก เห็นไหมคะ เปียกไปถึงขา อยากจะให้ดูเหงื่อ ดูเม็ดเหงื่อ แต่มันไม่เห็นนะ ขานี่คือเหงื่อออกเป็นเม็ดๆ กางเกงนี่คือเปียกหมดเลย นี่คือเปียกนะคะ ข้อดีของการออกกำลังกายของเรา เหงื่อออกทุกรูขุมขนในร่างกายค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฟินมาก ไม่เชื่อ ลองดูนะคะ ออกกำลังกายอะไรก็ได้ ท่าไหนก็ได้ วิ่งก็ได้ อะไรก็ได้ที่ทำให้ได้เหงื่อ แล้วจะรู้สึกดีจริงๆ เพื่อสุขภาพและหัวใจปอดที่แข็งแรง ลองดูนะคะ มาค่ะ มาออกกำลังกายด้วยกัน <laughs> หยดด้วย อันนี้คือนั่งพักให้เหงื่อมันออกให้หมดนะ โอเค บ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกัน